กรุงเทพประกันชีวิตครับบุกตลาดภาคเหนือตอนล่างคาดว่าปีนี้ครับธุรกิจประกันภัยเติบโตร้อยละสิบห้า ที่สำนักงานกรุงเทพประกันชีวิตสาขาพิษณุโลกนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายเรืองศักดิ์ปัญญาประดิษฐ์กุลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนและพระมหาสมปองร่วมเปิดตัดริบบิ้นเปิดที่ตั้งสำนักงานกรุงเทพประกันชีวิตสาขาพิษณุโลกเพื่อเดินหน้ายกระดับการบริการระดับมาตรฐานสากล ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าสำนักงานสาขาพิษณุโลกมีวัตถุประสงค์หลักเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในท้องที่ให้บริการการทำธุรกรรมทางการเงินและบริการวางแผนการเงินแก่ลูกค้าเนื่องจากเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองใหญ่และเป็นทางผ่านสำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตลาดธุรกิจประกันภัยโตขึ้นร้อยละสิบห้า ประชากรไทยถือครองกรมธรรม์มีประมาณร้อยละสามสิบแปดของประชากรทั้งหมด สิบห้า ล้านคนในขณะที่ประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียมีอัตราการถือครองกรมธรรม์สูงกว่าร้อยละสองร้อยแสดงให้เห็นว่าประกันชีวิตในประเทศไทยยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างหลักประกันอีกมากรวมทั้งสถานการณ์ทางเศรษฐกิจไม่ดีนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าจังหวัดพิษณุโลกมีอัตราเติบโตของเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่ดีถ้าประชาชนได้รับความรู้ความเข้าใจทางการเงินเริ่มวางแผนทางการเงินอย่างเหมาะสมครับ
คงปรีดาครับปรบมือให้คุณอรัญญา ยังสามารถเป็นการออมเงิน ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับกล้องนี้ครับหนึ่งสอง